สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงทุกผู้ทุกคน พ้อกับเขยหล่าแล้วก็ลุงคือเก่าพี่น้อง ใส่ลุง
กำลังสวยนี่ ข้างหน้าบาน
โอ้
เห็ดเหลือง
เห็ดเหลืองเนาะลุงเนาะ นี่พี่น้องนี่ มาหาอยู่หากินมื้อนี้หลังจากมาแต่เกี่ยวข้าว นี่เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองพี่น้อง หาขุดหน่อไม้ หาหน่อไม้ หาจิหล่อ หาเห็ดเหลือง
มันออกเยอะนะ ไม่ใช่เหรอ
ถ้าอย่าเหละพี่น้องเอ้ย คันบ่เคลียร์หาลุง มันต้องเคลียร์หาได้เห็ดอันนี้
กำลังแข็งพอดี กำลังสวยเนี่ย
งามขนาดนั้นลุงเนาะ
ครับ
โอ้ นี่ดอกแข็งๆ เลย ปกติก็แถวนี้แหละลุง ไอ้หมู่มันนะ มันก็ออกหลายอยู่ได๋ คันมันอันนั้นก็มันบ่ได้ค่อยออกหน่อยได้เห็ดอันนี้ก็ได้
ออกเป็นหมู่ใช่ปะ
โดย เห็ดเหลืองพี่น้อง
เพิ่งจะเริ่มออกเป็นต้นบ่
เพิ่งจะเริ่มออกบ่ หรือว่าเขามาเอาหมดแล้วเนาะ แต่เก่ามันสิแถวนี้แหละพี่น้อง เต็มอยู่เลย โอ้ เห็ด แม่น นี่พี่น้อง ดอกหนึ่ง ดอกนี้ใหญ่ขนาดเลย ดูลุง โอ้ย ใหญ่งาม นี่ เลาะไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย
มันไม่โดนแดดตรงนี้
เลยมันเลยบ่ออกหลายบ่
ครับ มันไม่โดนแดดก็ไม่ออก
พอสามดอกนี่บ่เนาะ
เป็นนั่นน่ะ
เห็นไหม
ไม่มีอันตูมๆ มั่งบ่
โอ้โห ใบตองก็บ่ค่อยมีเนาะ
ครับ
คันใบตองหลายมันก็สิหลายอยู่ ปะ เลาะไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย เผื่อเห็นเห็ดปวกเห็นหยัง
ตัวเนี้ยใต้ต้นนี่มันออก
เออ แต่เก่านี่แหละแถวต้นนั่น ต้นยางนี่
ทั้งเน่าทั้งอะไรตอนนั้นจะลุกเลย
เห็ดกอเห็ดแดงก็บ่มีเนาะ เห็ดหน้าหมากเห็ดหยังก็ได้ มาแต่เกี่ยวข้าวแล้วก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ย พากันลงมาห้วยเนาะ หาแนวกินต่อ
เห็ดโคนก็ไม่มี
ไป ลุ้นไปเรื่อยๆ พี่น้องว่าสิมานหรือบ่มาน สิมีเห็ดโคนให้บ่ เห็ดโคน โอ้ คันเห็นเห็ดโคนนี่คุ้มเลยเด้นี่ คันยามนี้มันต้องหมู่ใหญ่ มันส่งท้ายปีเลย ส่งท้ายฤดูกาล
สุดท้ายแล้วบ่
ดู ปิดท้ายฤดูกาลเลย
อยู่แถวๆแคมป์ฝั่งข้างอาตมา จะมาไปกับจุบุเนาะ
ดู จุบุ ลุงเห็นนะพี่น้อง ไปเบิ่งก่อนจักเฮ็ดหยังเพิ่นว่า ลังแหล่บ่รู้ว่าหยัง
นั่นแหละที่ผมเก็บที่ลุงเก็บตอนนั้นนะในป่านั่นน่ะ
โดยนี่เด้นี่จูมหนึ่ง
น้องแลนะ
เห็ดเหลือง
อ๋อ
เดี๋ยวมาเอาพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งของลุงก่อน
นี่ไงใช่ไหม
ใส่ลุงเห็ดอ่ะ
นี่หลังแลนี่
โดยเห็ดหลังแหล่หลังอ่อน
ครับ ที่ผมเก็บตอนนั้นที่ว่าเป็นฝูงหนึ่งที่ว่านั่น
แมนเก็บอยู่ดอนนะ
ครับนี่ไงกำลังขาวเลย
นี่โอ้เห็ดร่วมออกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ครับ
เห็ดหลังแหล่หลังแหล่ เห็ดร่วมออกแสดงว่า เห็ดเหลืองนี่มันก็ออกอยู่แต่เราบ่ได้เคลียร์หาเนาะ กันจูมมันก็ได้นี่ เนาะเห็ดเหลือง กำลังเป็นจูม
นี่ขนาดนี้กำลังแซ่บเลย
กำลังแซ่บกำลังมันเลย
มันเอาแต่ช่วงที่แดดๆต่างหากนะ
มองแจ้งๆบ่
ครับ พอแดด
ปะ รอไปเรื่อยๆ
มันเข้าถึง
กิโลพี่น้องเห็ดก็เอากิโลก็เอา อ่ะ งูบักใหญ่ ขุด2-3 บาทก็ถึง ยามนี้มันสิตื้นขนาดพี่น้องพวกโตก็ใหญ่ใหญ่
อะไรในตัว
ถึงแล้วลุง
เป็นเมีย
ตัวเมียบ่
ครับ แต่ตัวเมีย
ของผมมาแต่ตัวผู้
มันไม่ใหญ่
โอ้สำนักก็โอเค
ไข่หรือเปล่า
เอาลุง เอาด้วยผักด้วย
นี่เขานี่เขาเนี่ย
3-4 คุยเนาะ
ครับ
แล้วก็โทษก็ไปพี่น้อง1 2 3เอา ขุดคนละคุยสองคุย
นี่น่าจะออกแล้วมั้งเนี่ย ออก
ออกแล้วบ่ บ่เป็นหยังเอาตัวผู้ยัง
ออก โอ้
ตัวนั้นก็ออกบ่
นี่ นี่จะรูออก
ฮะ
รูนี่รูเดียว
ตัวนั้นก็ออกบ่
ออก
โอ้ย
ดูอ่ะ ออกหมดแล้ว ต้องจับมันไปกองรูนั่นนะให้บ่าวจัดการเลย
น่าจะช้อนสี่เนาะ
ใช่พอรูนี้ก็ออกเลย
เดี๋ยวผมจัด มารุ่นพี่น้อง
รูนี้ก็ออก
มันคือเห็ดอย่างนั้นบ่
ดูอ่ะเห็นแต่เรามันกินแต่มันออกไปแล้ว
แม่นบ่ลุงออกอันนี้ก็ออกบ่
มันดูอ่ะ
อีหยังครับ
นั่นหุบคุยมัน
เจ้าว่ามีบ่จ้า
มันหากินเปล่า
ผมเบิ่งก่อนนั่นมีเฉยเด้อลุง
อ้าว
มีผมเห็นเลย
ใช่ป่ะ
ผมเห็นตัวหนึ่งแล้ว
เนาะ
ขาเอาโลดลุงเลย
ทำไมเป็นอย่างนั้น
มันกำลังขี่อันไปทางอื่นเนี่ย นี่ เห็นไหมผมบอกแล้วมันมีตัวนี่
ใช่ไหม นึกว่าแต่จะเป็นไทยไม่ได้นะกลัวตะขาบนั่นเนี่ย
อ๋อผมเห็นตัวมันแล้ว
โอ้ตัวผู้ด้วย
ไม่แน่อาจจะซ้อน
น่ามีทางนี้ด้วย
นั่น ซ้อนอะไรลุง
เอา
อ้าวนี่
ขึ้นมาหายใจนี่เฉยตัวเมีย
ตัวเมีย โอ้โห
อ้าว
ใส่หูนี่ก็ได้
นั่นแหละ
ใส่เลยหูมันนะ
ครับตรงนั้นแหละข้างหน้าเนี่ย บอกข้างหน้าครับผมนั่นแหละ
เพิ่งจะว่ามันบอกออกบ่จัก
รู้แล้วเหรอ ดูท่าทางไปมารูมันเปิดแล้วเนาะ
ที่แต่มันไปกองกันหูนี่ ไหน
มีบ่อหรือบ่อมี
ออกแท้หรือเปล่า ตัวนี้ออกแท้ แต่ตัวนั้นนี่ของแท้เราได้ชองเลย
ครับ
ตัวนั้นโอ้ตัวนั้นก็น่าสิออกแล้วแหละ
อ๋อแล้วมดมันมานะ
เอามาลุ้นเบิ่งตัวนี้ท่าน
ใช่
มันจะซ่อนบ่เลย ดีนะที่ขุดเบิ่งเนาะ
ครับ
ตั้งสองตัวเลย
เสียฟรีแล้วนะ
เกือบเสียไปฟรีๆสองตัว
ได้สองคำข้าวเลย
เลย เบิ่งซ่อนบ่ตัวนี้
น่าจะ
เมื่อกี้นี่ซ่อนพี่น้องเอ้ย
เยอะน่าจะเยอะอยู่มั้งนะ
น่าจะคือเนาะ
ครับ
คันมาซ่อนนี่รูปเด้เมื่อกี้นี่ยังซ่อน มีอยู่สองหูพี่น้องมันสิแยกกันได้ยามนี่
มันจะบุหรือยัง
นั่นเธอกับหูตัวเมียตัวผู้ อ้าวสุดแล้วหูหนึ่ง
เอาโดนหลอกแล้วบ่
โดนหลอกแล้ว ใส่เลย
ดูหายแล้วเจ๊งเลยนะ
บอกให้ลุงบอกหาย
งานเข้านะ
โอ้ตัวเดียว จะได้มันไปกองกันอยู่ตัวนั้น
ใช่บ่
โดย
มีลูกอื่นเปล่า
บ่มีลุง
ตัวเมียซะด้วย
นี่ได้ในหูหนึ่ง
นั่น
เออยังอีกอยู่ สามหู โอ้ย
หนีกันมาอยู่ตรงนี้นี่เองมันปิดรูไว้บ่
มีบอสตัวนี้ คุ้มเลยได้สามตัวเลย
จักเอ๋นะ
ถ้าแม่นรถเสียสองตัวเนาะ
ครับ
มีไหมอันนี้นะ
เปิดลิบๆเลยตอนไหนแหละ
โอ้ยแยกกันสนั่นเลย
นะ
โอ้ยโดนหลอกแล้ว
เดี๋ยวจะดูฝั่งโน้น
โดนหลอกแล้วไม่มี
น่าโดนหลอกอีกแล้ว ไม่เป็นไร
ยังได้อยู่เนาะ
ครับ
นี่เด้นี่
นั่นว้าย
โอ้โห
มันขึ้นมาอยู่ข้างบนน่ะ มีหลายทางหมดหลายแนว
ไข่เต็มเลยหูนี่
บอก ไม่เป็นไรกลบมันไว้คืน
พี่น่าให้มันออกเนาะ
ครับ
อ้าว คุ้มอยู่พี่น้องตัวนี้ได้สี่
กี่ตัว
ได้สี่ได้สี่
นึกว่าจะโดนหลอกแล้วเมื่อกี้นะ
ดู ไข่เต็มเลย
เอาละให้บอลถึงโชว์แล้วเมื่อกี้
ไปย่างลง
ไปทางไหนต่อข้างในหรือข้างนอกข้างใน
เข้าในก็ได้นี่นะพูดไปเท่านี้เราก็จังค่อยเข้า ก็ได้ ส่วนไรมันอยากออกเป็นเลยแหละ มันบ่ค่อยหกแล้วยามนี่ คอมเมนต์บ่คูดหู้ตัวนั้นว่ามันออกนะเนาะ
ครับแต่เห็นรู้มันหากินใหม่ๆอยู่นึกว่ามันไม่อยู่
ดู ได้สองเลย ได้สี่ทั้งหมด มีบ่
โอ้กระโดด
มีกบเยอะ
มันจะพอได้ผลไหมเนี่ย เจอแล้ว
ใครแต่หาหูง่ายยามนี้เนาะลุง
ครับ
ตัวผู้หรือตัวเมียลุง
ตัวเมียจ้ะ
แสดงว่าเสี่ยวกัน เอาลุง
ตัวเมีย
ตัวนี้ตัวน้อยเด้ คันเห็นนะ ขุดง่ายพี่น้องเอ้ยยามนี่ มันสิหาหูง่าย ซ่อนบ่ลุง
บ่
บ่แล้วก็ไปพี่น้อง
โดนหลอก โดนหลอก
เลาะไปเรื่อยๆ เข้าไปเบิ่งตามป่านำบัดนี้ ใหญ่ขนาดพี่น้องอันนี้
มันน่าจะไปรวมกันอยู่แถวนั้นหรือเปล่าเป็น10ตัวแล้วมั้ง
คุยใหญ่ขนาด ยังลุง
แล้วมันน่าจะไปรวมกันแถวนั้นแล้วมั้ง
หูใหญ่คุยใหญ่อันนี้
ครับ
เอาได้แล้วตัวหนึ่ง
น่านั่นแหละ
งูได้บักใหญ่ๆตื้น
บอก
เบิ้งมีเพิ่มอีกบ่ ยังอีกหูหนึ่ง จะเพิ่มอยู่บ่พี่น้อง หูคุยใหญ่บ่แม่นหูใหญ่ คุยใหญ่ขนาด
แล้วมันโดนฝนแล้วมัน ทำขุยใหม่ป่ะ
ดูอ้าวสอง
น่าว่าแล้วไหม
ตื้นๆเลยลุงทั้งตัวผู้ตัวเมียเลย
คุ้มเลยป่ะ
ผมเดี๋ยวยังไม่คุ้ม เอาอีก
สองตัวผ่านไปพี่น้องเอ้ย
สองตัว
ไว้มันโกหก
เดี๋ยว มีอีกหรือเปล่า
มันต้องมีสิ รับประกันความพอใจ เขามาขุดของเราก็หมดแล้วดูที่ไหน
เห็นหูอยู่พี่น้องแต่ชีบูหูสิมีหรือบ่ คือเลือกแท้ตัวนี้หูนี่ หูของแท้หรือพวกหูของปลอมเนาะปะ อ้าวสาม
แน่ มาแล้วเฮ้ย
ซ่อนสามเลย
ไปตามคุยนั่นแหละ
คุยมันใหญ่ อ้าวลง
จ้ะคุ้มแล้ว
ผมแล้วป่ะนี่ ปิ้ว มีอีกบ่
ไม่แน่อาจจะซ่อนหรือเปล่า
เมื่อทู่แล้ว
ทั้งหมด
คุ้มเลยพี่น้องสามเลยตัวนี้ ชมคุยใหญ่เนาะ
ครับ
หลายบ่ลุงทางนี้ นี่ สองรูได้สามตัว แสดงว่าส่ำกับผม ผมก็สองรูก็ได้สามตัว
หากินใหม่ๆ ด้วยเนี่ย มันอยู่ไหมเนี่ย เห็นไหม
ต้องขุดเบิ่งลุงเอ้ย บางทีเฮาก็บ่มั่นใจ ใส่เลยของผม สองรูได้สามตัว แต่ไม่รู้ตอนนี้ยังเหลือกี่ตัว ต้องเซาะๆ เบิ่งลุง กา อย่ากัด อย่ากัด อย่ากัด
ตัวใหญ่ นี่นะ เพราะมันหากินใหม่ๆ เอง มันเมื่อกี้แหละ แต่ไม่รู้มันอยู่หรือเปล่า
อ๋อ เซาะเบิ่งก่อนลุง ตอนคือผมขุดในหั่นน่ะเนาะ ลองเซาะเบิ่งก่อนจักหน่อย
มันไม่ค่อยแน่ใจนะ
บางทีมันก็
โอ้ จงเป็นดินทรายด้วย
บางทีก็เว้ายาก ลองเบิ่ง โอ้ บ่ส่งดอกลุง เออ พี่บ่ฮูมันนะ เออ ยังมีฮูอยู่จ้ะ ห้อยมันคือดักแท้
เดือดลิบเลย
ดักขนาดเลย สงสัยสิโดนตั๋วแล้ว ลุ้นเบิ่งก่อนพี่น้อง สิโดนตั๋วบ่หรือว่าสิได้
งานหลอกจริงด้วย
โดนตั๋วแล้ว
หากินฟรีๆ ก็ไม่ยอมบอก
เมือเลยพี่น้องเอ้ย ได้ฮอด 20 อยู่ลุง
ไม่รู้เลยครับ
ไกลๆ เบิ่งดูลุง โอ้ ได้อยู่เนาะ ประมาณจัก 20-30 ตัว
ได้ไหม
ได้อยู่ลุง ฮอดอยู่ดอก 20 ไปพี่น้องเอ้ย
ครับ
เลาะไปเรื่อยๆ พุ้นแหละ เลาะขึ้นทางเทิง
มันต้องครึ่งป่าแล้วเนี่ย
แม่น
ได้เลย
น่าสิเป็นรอบสุดท้ายของการขุดจิหล่อในปีนี้
เพราะว่ามันดับหมดเลย
แม่น มันออกไข่ออกหยังหมดเลย คลิปนี้ก็ลาก่อนพี่น้องเอ้ย
ปลาดำตัวใหญ่
นี่แหละเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นสิจูบกินอยู่ โดย ปลาหลายอยู่ดอก โอ้ นก นกกินปลาน้อย ลาเลยพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี